ผู้ชมคลิปให้ยายนะคะ ยามเศร้า เศร้าสา ผู้ชมคลิปให้ยายนะคะ ให้เตือน ที่มันบ่ดี โอ้ยคืออยู่สูงแต่นอกพอ เอาก็บ่ได้ อ่านพอเอา ผุนขี้ดื้อ เออโอ้ยน้ำ ให้เตือนยามเศร้า เศร้าสา กำลังเป็นดอก แอบอยู่นะจะแอบอยู่นะ จะแอบอยู่นะมีตากล้องและครีเอเตอร์ <laughs> ทำเองทุกอย่างนะคะครีเอเตอร์เรา ยามเศร้า เศร้าสา ซื่อซื่อ วันอาทิตย์มื้อนี้ก็ ท่านได้เห็น ตะเว้นอยู่ มืดครึ้ม ฟ้ามืด มันก็คือเริ่มอยากเป็นเพลียละ อืม <laughs> แต่อย่างนี้ก็อยากเป็นเพลีย <laughs> กินข้าวอยู่นำกันคุมื้อก็จักสิตื่นกันหยังพู้นแล่นขึ้นหลังคาบ้าน โอ้ยคืออยู่สูงแท้เนาะพ่อ เอาก็บ่ได้ ผู้ชมคลิปให้ยายนะคะ เก็บถั่วพูก่อนค่ะ อืม ให้เตือน ที่มันบ่ดี เก็บถั่วพูก่อนค่ะ ได้ได้คืออยู่สูงแท้พอ ต้นหมากงาม ผู้ชมคลิปให้ยายนะคะ ลุกมากินข้าว เศร้าตื่นเดี๋ยวมันจิตจอยเนาะกินข้าวเด้อ ทำใจสาทีเอา เมียว เมียวจะเอสวัสดีครับอย่าเอา เขาบ่มักอย่าฝืน ปิดสากอกน้ำตา ตื่นแม่ติลูกตื่นให้หยังลูกแมวจรค่ะมันมาขออาศัยกินข้าวกินน้ำนะลูกเนาะ แม่เก็บหมักถั่วพูก่อนเด้อเมียว ความมืดก็คงบ่โดน เห็นสนตาเว้นซื่อๆวันอาทิตย์มื้อนี้ก็ ท่านได้เห็น ตะเว้นอยู่ มืดครึ้ม ฟ้ามืด เก็บหมักถั่วพูก่อนเด้อยายก็ได้ <laughs> กินข้าวอยู่นำกันคุมื้อก็จักสิตื่นกันหยังพู้นแล่นขึ้นหลังคาบ้าน ได้ได้คืออยู่สูงแท้พอ ต้นหมากงาม พูก่อนนะคะคลิปนี้ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุน <laughs> กินข้าวอยู่นำกันคุมื้อก็จักสิตื่นกันหยังพู้นแล่นขึ้นหลังคาบ้าน ได้ได้คืออยู่สูงแท้พอ ต้นหมากงาม เก็บถั่วพูก่อนค่ะ กินข้าวอยู่นำกันคุมื้อก็จักสิตื่นกันหยังพู้นแล่นขึ้นหลังคาบ้านพู้นเอ้า พู้นขี้ดื้อ เอ๊ะโอ้ยหนาม ให้ตื่นอย่าเอา เขาบ่มักอย่าฝืน ปิดสาก๊อกน้ำตา ความมืดก็คงบ่โดน เห็นสนตาเว้น ตื่นแม่ติลูกตื่นเฮ็ดหยังลูกแมวจรค่ะ มันมาขออาศัยกินข้าวกินน้ำเนาะลูกเนาะแม่เก็บหมักถั่วพูก่อนเด้อเมียว อืม ต้นนี้งามค่ะ อืม โอ้บรรยากาศมื้อนี้ก็พู้ฟ้า ฟ้ามืดค่ะฟ้ามืดพู้พระอาทิตย์ไม่ทำงานเลยวันนี้ฟ้ามืดครึ้ม เนี่ยไม่ได้อยากเป็นเพลี้ย กำลังเป็นดอก แอบอยู่นะจะแอบอยู่นะ จะแอบอยู่นะ พามาเก็บถั่วพูกันนะวันนี้เก็บอีกแล้วค่ะมัน เนี่ยไม่ได้อยากเป็นเพลี้ย มีตากล้องและครีเอเตอร์ <laughs> ทำเองทุกอย่างนะคะครีเอเตอร์เรา อย่าเอา เขาบ่มักอย่าฝืน ปิดสาก๊อกน้ำตา ตื่นแม่ติลูกตื่นเฮ็ดหยังลูกแมวจรค่ะมันมาขออาศัยกินข้าวกินน้ำเนาะลูกเนาะ แม่เก็บหมักถั่วพูก่อนเด้อเมียวทั้งเก็บทั้งเป็นตากล้อง <laughs> ครีเอเตอร์ก็ได้โอ้ย <laughs> ครีเอเตอร์ <laughs> กินข้าวอยู่นำกันคุมื้อก็จักสิตื่นกันหยังพู้นแล่นขึ้นหลังคาบ้านตื่นแม่ติลูกตื่นเฮ็ดหยังลูกแมวจรค่ะมันมาขออาศัยกินข้าวกินน้ำเนาะลูกเนาะ แม่เก็บหมักถั่วพูก่อนเด้อเมียว ให้ตื่น ที่มันบ่ดี เก็บถั่วพูก่อนค่ะ เก็บสูงหลายก็เก็บยาก โอ้ยหมากนี่สวยเลย ตื่นแม่ติลูกตื่นเฮ็ดหยังลูกแมวจรค่ะ มันมาขออาศัยกินข้าวกินน้ำเนาะลูกเนาะ แม่เก็บหมากถั่วพูก่อนเด้อเมียว อืม ต้นนี้งามค่ะ